นี้มาไหว้ เป็นวันพระพร้อม แล้วก็มาซื้อน้ำเต้าหู้มาให้แม่ขาว พ่อขาว แล้วก็หลวงพ่อ แล้วก็มาไหว้วันแม่พร้อมจ้า แต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำดอก เพราะว่าใส่เสื้อทำงานมาจ้า บ่ได้แต่งดีจ้า ก็เลยบ่ได้ถ่ายทำจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหว้เรียบร้อย ถวายของเรียบร้อยแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ้า แม่ปอปา 3-4 มื้อแล้ว มันแก้วนี่คือสิเฮ็ดไปโรงทานจ้า นั่งปอกไปเฮ็ดไปโรงทานเนาะค่ะเนาะ ทั้งเบิด 2 ตันส่งไปเบิดแล้ว ตอนนี้เหลือไว้เฮ็ดโรงทาน นั่งเฮ็ดโรงทานท่านผู้ชม เฮ็ดอยู่เกือบสว่างแล้วสว่างอีก เฮ็ดอยู่ผู้เดียว เฮ็ดอยู่ประมาณ 2 เข่ง เพื่อสิเอาไปโรงทานท่านผู้ชม เฮ็ด 2 เข่งประมาณ 100 โล นั่งเฮ็ดอยู่ 2 มื้อ เกือบสิ 2 มื้อ 2 คืนพุ้นล่ะไป เพราะว่าเฮ็ดผู้เดียว ไหนสินึ่งข้าว เฮ็ดพริกปลาแดก แล้วก็นึ่งกับนี่ล่ะ เห็นบ่ นึ่งกับเตา นึ่งตั้งว่าหลายเตาท่านผู้ชม เสร็จสรรพเรียบร้อยก็แพ็คใส่อันนี้ล่ะ จนสว่าง เฮ็ดอยู่ผู้เดียวจนสว่าง วันนี้ช่วงเวลานี้แม่ปอปาก็เลย วันพระ ช่วงวันพระวันแม่นั่นล่ะ ก็ไปเฮ็ดโรงทานอยู่ที่บัวใหญ่ แต่แม่ปอปาบ่ได้ไปนำเพิ่นดอก เมื่อย บาดนี้นั่งหลายแม่ปอปาแบบว่ารู้สึกปวดหัวคัก ปอก็เลยขอเฮ็ดงานบ้าน ซักผ้าบ่ออกไปไส ทีแรกว่าสิไปถ่ายทำไปวัด บัดทีนี้แม่ปอปาแพ้กับการนั่งท่านผู้ชม ถ้านั่งมากๆ นี่ ตอนนั้นเฮ็ดปลาร้าขายคือกัน เฮ็ดปลาร้าส่งคือกันท่านผู้ชม นั่งมากๆ ข้ามมื้อข้ามคืน สว่าง สว่าง 2 มื้อ 2 คืนน่ะไป อันนี้แม่ปอปาก็นั่งเฮ็ดอยู่ผู้เดียว เฮ็ดไปโรงทานให้เพิ่นน่ะ นั่งอยู่บัดนี้ ท้องแน่น แล้วก็สมองบวมแบบปวดหัวแบบมาก อย่างปวดอย่างมากเลยท่านผู้ชม ขอซักผ้าแล้วก็เฮ็ดงานเบาๆ อยู่ในฮ่มกันก่อนดีกว่า แล้วก็จับโทรศัพท์ก็รู้สึกแบบว่าปวดหัวมาก แม่ปอปาก็เลยขอรีแลกซ์ รีแลกซ์ ซักผ้า ซักแพร ทำความสะอาดบ้าน บ่ทันไปเฮ็ดงานบ้าน โอ้ย บ่ทันได้ไปเฮ็ดงานสวนเท่าใดดอก ก็เลยว่าพักผ่อนก่อนดีกว่า ว่าจั่งซี้ล่ะ ว่าสิไปถ่ายทำตอนวันพระวันหยัง ไปโรงทานกับแม่ ไปบ่ไหวท่านผู้ชม หน้ามืด วันนี้นะเฮ็ดของหวานกิน อยู่บ้านผู้เดียวก็เฮ็ดของหวานกินท่านผู้ชม อันนี้คือมันเทศแครอทท่านผู้ชม เฮ็ดของหวานหม้อบักใหญ่เลย เฮ็ดน้ำตาล 1 กิโลครึ่ง กับกะทิสองกระป๋อง เพื่อที่จะกินแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ คือเฮ็ดให้เด็กน้อย เห็นเด็กน้อยท่านผู้ชมสมัยก่อน เป็นนักเรียน เพิ่นเฮ็ดของหวาน หวานเย็นน่ะ แม่ปอปาก็เฮ็ดไว้แล้วก็กรอกใส่ตู้เย็นไว้
เฮ็ดของหวาน
นี่
แล้วก็
เดือดแล้วก็สุกแล้วก็เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นพร้อม
มากินนำกัน
เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นกับแกงบักอึกับป่นปลาทู ท่านผู้ชม ต้องกินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ แม่ปอปาหิวข้าวอย่างคักเลย เฮ็ดงานบ้านงานอันนี้แล้ว เฮ็ดงานบ้านแล้วก็ซักผ้าซักผ่อน แล้วก็ใส่อันนี้เลย ใส่บักพร้าวไปเลย 2 กิโลท่านผู้ชม แม่ปอปาบ่ได้เฮ็ดคลิปเพราะหยัง บ่ได้ปล่อยคลิปเพราะหยัง เพราะรู้สึกแบบว่า โอ้ ตึงๆ หัวมากๆ แม่ปอปาก็เลยพักผ่อนท่านผู้ชมจ๋า บัดนี้ก็สิลุย ต่อไปก็สิไปลุยอิหยังค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าเฮ็ดงานผู้เดียวแล้ว บ่มีพี่ติ๋มซอย บ่มีไผซอย บ่มีไผซอย แล้วหลานก็กลับบ้านกลับช่องไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเบิดแล้ว แม่ปอปาก็ต้องลุยผู้เดียวท่านผู้ชม นานๆ ทีพ่อใหญ่จ่องจะช่วย นี่มา มา มาแล้วๆ มากินข้าวกันเด้อบัดนี้มา หิวข้าวหิวน้ำแล้วตั๊ว เพราะว่าเมื่อยกับการซักผ้า เมื่อยกับการเฮ็ดความสะอาดบ้านนี่ ของหวานหวานอร่อยเย็นฉ่ำมากเลย ใส่น้ำแข็งนำ ถ้าบ่ใส่ก็กินร้อนๆ เอาท่านผู้ชม หิวแฮง หิว หิวคักหิวแน่ เพราะว่าหิวข้าวปะ มากินข้าวกับแกงบักอึกับป่นปลาทู แล้วก็ของหวานนี่ล่ะ แล้วก็ผักแกล้มพร้อม มา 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 มากินนำกัน แม่ปอปารู้สึกว่าผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลาย ต้องนิ่งๆ มากๆ ท่านผู้ชม ไปเฮ็ดงานหนักบ่ได้ ช่วงนี้เพราะว่าออกแดดบ่ได้ เพราะว่าปวดหัว หัวบวม สมองบวม แม่ปอปารู้เลย สมองบวมมาก ถ้าแม่ปอปานั่งเฮ็ดงาน แม่ปอปาสิแพ้ต่อการนั่งนี่ มันสิทับ คือแบบว่านั่งธรรมดาบ่เป็นหยัง ข้ามมื้อข้ามเว็นข้ามคืนน่ะ แม่ปอปาสิแพ้ในการนั่งมาก มาเด้อ มากินนี่ มีแกงบักอึท่านผู้ชม แกงบักอึกับป่นปลาทู บ่ป่นปลาทูอย่างแบบว่า ป่นปลาทูใส่พริกดิบคั่วใส่อันกระเทียม แล้วก็ตำ ใส่น้ำปลาแดก ปลาแดกข้นๆ ซื้อเอาท่านผู้ชม ข้าวห่อบักใหญ่ กินน่ะเคิ่งแล้วเด้นี่ แต่ว่าหิวแฮงน่ะ หิวอย่างแฮง อร่อยเวอร์ อร่อยแซ่บแซ่บท่านผู้ชม เพราะว่าหิวแฮงเนาะ กินข้าวยามหิวมันค่อยแซ่บจ้ะ ถ้ากินข้าวบ่ยามหิวนี่มันติดมือหลาย ก็ปั้นใส่อันนี้ซะเลย ปั้นใส่ถุง เพราะว่าข้าวมันสิเหนียวมาก ก็ต้องปั้นใส่ถุงท่านผู้ชม แซ่บก็แซ่บ เว้ามาก็หิวอีกคือเก่า แซ่บก็แซ่บ นัวพร้อม แกงบักอึ ทุกอย่างหิวมาก หลังจากนี้ไปแล้วนี่ท่านผู้ชม แม่ปอปาก็ต้องออกไปนอกสถานที่เพื่อสิไปวัดที่เพื่อสิได้ เพราะว่าแม่ปอปามีบ้านเลขที่แล้วแม่นบ่ ต้องไปแล้ว บ้านเลขที่ต้องไปวัดที่กับทางราชการ ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับ อบต. เพื่อสิไปวัดที่ เพื่อไปเฮ็ดสมุดเขียวท่านผู้ชมนี่ ข้าวเก็บไว้กินอีก เดี๋ยวกลับมากินอีก เพิ่นโทรนัดแล้วว่าให้ไปวัดที่เพื่อสิได้เอาสมุดเขียว เพื่อว่าเกษตรเพิ่นสิเวลาซอยในการทำนาทำหยัง ภัยแล้งภัยหยังเพิ่นก็สิเวียนคืนมาให้ ไปเบิ่งกับแม่ปอปาจ้า
อันนี้ว่าเป็นของ
ถ่ายนะ
แล้วเอาของไผ
ถ่าย ถ่ายบ่ต้องกด ถ่ายวิดีโอ
ของคิดพ้น
น้าพุ่นติ
เออ ถ่าย
น้าพุ่นเราบ่ให้ผู้ใหญ่ลือลงติ
น้าพุ่น ยาพรลงผู้เดียวเบิดว่ะ แต่ว่าลุงสร้างไปถ่ายเอารูปพุ่น
อ่ะ เจ้ากดของข่อยทิ้งติว่าหั่น ว่าหั่นเจ้าถ่ายเฮ็ดหยัง เจ้าบ่ได้ถ่าย ข่อยกดไปแล้ว
ว้าย เอากันนำกด
โอ๊ย เจ้าจะกดของข่อยอีก ข่อยกดแล้วเรียบร้อย บ่ได้จักคาบ
ว่าลงไป 10 ไร่ว่าติ
ท่านผู้ชมจ๋า แม่ปอปาพาเบิ่งตะไคร้ ตะไคร้ที่เหลือน้ำท่วมนะ แต่ว่าจะตายหรือไม่ตายสิพาไปเบิ่งอีกเด้อจ้ะ ตะไคร้กับหว่านข้าวไว้เห็นบ่ เพิ่นหว่านอย่างงามเลย ให้เพิ่นเฮ็ดแจกกันกิน เพราะว่าแม่ปอปาบ่ไหวกับการเฮ็ด นั่น ป่าตะไคร้ที่มันออก เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันจ้าว่าป่าตะไคร้เป็นจังไดแน่ อีก 3 เดือนก็ได้ 2 เดือนก็ได้ตัดแล้วจ้า ไปเบิ่งกันจ้า
อ๋อ มันแน่ๆ แม่ปอปาเจ้าอยู่ตัดจักเดือนกันแน่
<laughs> 2 หรือ 3 นี่ล่ะ ตัดมาทันก็ 7-8 เดือนไปเรื่อยๆ
มัน 10 ไร่ตันเจ้านะ มันเป็นได
10 ไร่ต่อตันมีใครทำได้
ป่าตะไคร้ของใดเขาเฮ็ดกันไปอ่ะ
หมู่เด้เขาเฮ็ดกันหนองพุ่น
เอาสิไปถ่ายบ่ได้นี่
เอ้า ก็รอจุดเจ้ารอหยังนี่
ก็ไปเอาแปลงนั้นให้เราจักรูปก็มาเอานี่กันไว้ เดี๋ยว
ไปตัว
ไปจ่ายให้มัน
เออ
เออ ก็ถ่ายนี่ก่อนเดี๋ยวกัน
พูนมันต้องคนละตำแหน่งตัว เออ
กันไว้เพื่ออยู่นี่หามันเหลือหลาย
ไปจะพาไป มื้อนี้มาถ่ายรูปไปให้อำเภอ ลงเกษตรจ้า ลงเกษตร ลงเกษตร จะได้ใบเขียว ข้าวข่อยงามบ่ท่านผู้ชม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพี่ โอ้ โอ้ ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียว ใส่กัน ข้าวเพิ่นเกิดดีดี เหลือจากนกพิราบกินแล้ว เกิดดีค่ะ เกิดดีแน่ พ่อใหญ่น้อมยังหว่านบ่ได้ปานนี้เลย อบต. พุ้นน่ะตะไคร้ข่อยเหลียวเห็นบ่ เหลียวเห็นไหมคะ พุ้นน่ะ พี่น้อง พุ้นเขามีแก่ งาม สาดไปทางหลังจ้ะ สาดไปทางหลังตะไคร้ก็ได้ เออ เออ
สาดไปหลังเขางามๆ พุ่นล่ะ
พุ้นล่ะ เขาไปยืนทางหลังเขางามเปียงซั่น
ไปเบิ่งลุคที่เจ้าแต่งชุดไทยใส่บูทนะ มันเป็น
เออ เนี่ยมันมีชุดไทยอยู่ข้างในนั่น เอาบ่ ไทยข่อยนะ
ไทยใส่บูทนะ
ไปได้ยังพี่
เน็ตบ่ทันมาอยู่ เน็ตบ่มีเสถียรบัดนี้
ได้มันเท่าไหร่คะ มันวันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เจ๊ไร่
ของไผนี่ซื้อไผ
เดี๋ยว ไร่หนึ่งได้ 6 ตันเลยติ
พยอมบ่
พยอม
พยอม 1 พยอม 2 เลย อันนี้ 1 เลย
พี่ชายเขาบ่กล้าบอก มันเรา 1 ไร่เราได้ 6 ตัน เราบ่กล้าเว้า เพราะแม่ปอปา 2 ไร่ได้ 8 ตัน แม่ปาฟ้าวเว้าเลย เราบ่กล้าเว้า
เอามา
มา ถ่ายรูปกัน ท่านผู้ชม ถ่ายก่อน